สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับพอดีผมไปเห็นคำถามคำถามหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับจากเขาถามว่าอยากทราบวิธีตั้งเวลา ลงคลิปแล้วให้ YouTube อัปโหลดอัตโนมัติครับ มันมีวิธีนะครับจริงๆมันไม่ใช่ใน YouTube เนี่ยไม่ใช่เวลาตั้งเวลาเพื่อลงคลิปนะครับแต่เป็นตั้งเวลาเพื่อเผยแพร่ ก็คือเรากดไปตอนไหนปุ๊บเนี่ยมันก็จะอัปโหลดขึ้นไปให้เลยแต่มันยังไม่เผยแพร่คือคนยังไม่เห็นวิดีโอตัวนี้แหละครับ วิธีการนะครับก็เลือกมาที่แอป YouTube นะครับตัวนี้ผมทำในมือถือนะในคอมก็จะคล้ายๆกันแล้วกดเครื่องหมายบวก อัปโหลดวิดีโอเหมือนปกตินะครับเราก็เลือกวิดีโอที่เราต้องการอัปโหลดขึ้นไป นะกดเสร็จแล้วเราก็ตัดแต่เพราะเราไม่ได้ตัดต่ออะไรนะครับปุ๊บเราก็เลือกตรงนี้นะครับตรงความค่าความเป็นส่วนตัวเราเนี่ย นะครับเราก็เลือกปกติคนนั้นนะเป็นสาธารณะนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะถึงเวลาปุ๊บมันจะอัปโหลดให้เราอยู่แล้วนะครับเราก็ตั้งเรากดลงตั้งเวลานะครับแตะเข้ามาหนึ่งครั้งปุ๊บ เราก็เลือกวันที่ก่อนนะครับถ้าวันนี้เราก็เลือกวันนี้นะครับก็ตกลงไป แล้วเราก็เลือกเวลาที่เราจะอัปโหลดนะครับแล้วแต่ชอบนะครับ คนที่ถามบางทีเขาอยากจะบางคนจะชอบเขาจะชอบสอนว่าควรจะตั้งเป็น เหมือนให้เป็นเวลามาตรฐานอัปโหลดเป็นเวลาเดิมคนจะติดตามเสมอแต่ผมก็เฉยๆนะครับวิธีการคิดแบบนี้เพราะว่ามันเป็น on demand อยู่นะครับคนดูมันไม่แน่นอนหรอกครับไอ้มือผมบอกว่า3 ทุ่มเป็น prime time อย่างถ้าอะไรนะ2 พศ2ท่านพศนะครับเขาไลฟ์เนี่ยจะเคยจะมีคนมาดูคุณไหมคนไปดูแล้วเป็นแสนๆแล้วนะครับอาจจะไม่มาดูคุณก็ได้ให้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสตรงนี้นะครับเพราะมันเป็น on demand อยู่แล้วแต่ถ้าใครซีเรียสตรงนี้ก็ทำตามนี้นะครับตกลงแล้วก็ตั้งเวลาคุณจะเอากี่โมงคุณจะเอา3 ทุ่มผมก็กดตกลง ปั๊บเข้ามาเรียบร้อยครับแล้วก็ กด back กลับไปนะครับแล้วก็กดอัปโหลดแค่นี้ครับเรียบร้อยแล้วพองั้นพออัปโหลดไปเสร็จปุ๊บ พอถึง3 ทุ่มปุ๊บนะครับมันก็จะเป็นเผยแพร่ปกตินะครับคนก็จะสามารถเข้ามาเห็นได้ สำหรับคลิปนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel เพจจุ๋ย Photo ด้วยนะครับถ้าใครสงสัยอะไรก็สามารถถามกันได้นะครับผมคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับผม